ไม่มีเวลาแก้ข้ออ้างนี้ยังไง ถ้าคุณชวนผู้มุ่งหวังมาร่วมทำธุรกิจแล้วถูกปฏิเสธว่าไม่มีเวลาจะแก้คำปฏิเสธนี้ยังไง สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือเห็นด้วยกับผู้มุ่งหวังของคุณครับ และบอกเขาไปว่า ผมก็เห็นว่าคุณพี่ยุ่งมากๆนะครับ ผมเองก็ยุ่งเหมือนกัน จึงต้องนัดหมายคุณพี่ก่อน เพื่อที่จะมาคุยในเรื่องสำคัญในวันนี้ครับ ปกติคุณพี่ทำงานวันละกี่ชั่วโมงครับ เขาก็จะตอบว่าประมาณวันละ แปด ชั่วโมง แต่บางครั้งก็ทำ โอ ที ด้วยเป็น สิบ ชั่วโมง หรือ สิบสอง ชั่วโมงไปเลยก็มี ให้คุณตอบไปว่า คุณพี่ทำงานหนักมากเลยนะครับ ปกติคนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน ใช้เวลาในการทำงาน แปด ชั่วโมง มีเวลาในการนอน แปด ชั่วโมง และอีก แปด ชั่วโมง ก็จะเป็นเวลาส่วนตัวที่แต่ละคนจะใช้ไปแตกต่างกัน บางคนใช้ในการพักผ่อน ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม แต่บางคนใช้เวลาหาความรู้ หางานเพิ่ม หารายได้เพิ่ม ตามแต่ความต้องการของแต่ละคนครับ ขออนุญาตสอบถามคุณพี่นิดหนึ่งนะครับ คุณพี่เคยได้ยินเรื่องอิสรภาพด้านเวลาบ้างไหมครับ ซึ่งคุณจะได้รับคำตอบจากผู้มุ่งหวังของคุณสองแบบ แบบแรกคือไม่เคยได้ยิน ให้คุณใช้โอกาสนี้ชี้ช่องทางในการสร้างอิสรภาพด้านเวลา เครื่องมือหารายได้ด้วยคานผ่อนแรง รายได้แบบ Passive Income ซึ่งสามารถสร้างด้วยธุรกิจเครือข่ายให้กับผู้มุ่งหวังของคุณได้เห็นคุณค่าของธุรกิจเครือข่ายไปได้เลยครับ หรือคำตอบแบบที่สองคือเคยได้ยิน ให้คุณบอกว่าดีเลยครับคุณพี่ แสดงว่าคุณพี่สนใจที่จะหาวิธีสร้างรายได้ เพื่อให้เราได้อิสรภาพด้านเวลามาก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาคุยถึงวิธีการที่จะสร้างอิสรภาพด้านเวลาให้เกิดขึ้นจริงๆกันครับ จากนั้นคุณก็สามารถที่จะพูดคุยเปิดใจค้นหาความจริงนำเสนอทางออกและปิดการขายตามขั้นตอนได้เลยครับ นี่คือตัวอย่างการตอบข้อปฏิเสธของผู้มุ่งหวังที่ใช้ข้ออ้างเรื่องไม่มีเวลา เพื่อให้คุณพลิกกลับมาเข้าสู่ขั้นตอนการปิดการขายได้ครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ